ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน ห้าหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากทองนพคุณนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึงนะเป็น step up นะครับขั้นบันไดสูงถึง สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรืออัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าไออัตราดอกเบี้ยแบบ step up แต่ละช่วงมันเป็นยังไง ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย บัญชีเงินฝากทองนพคุณนะครับ สิบ เดือนให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up นะครับ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เรามาดูรายละเอียดกัน คุณสมบัติผู้ฝากลูกค้ารายเดิม ผู้ฝากในโครงการเงินฝาก สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ รหัสโครงการ เก้าเก้าศูนย์ห้า ที่ครบกำหนดก็สามารถฝากได้ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย เงื่อนไขการฝากเงินฝากทองนพคุณ หนึ่ง ลูกค้ารายเดิมที่ฝากโครงการ สิบเอ็ด สิบสอง ที่ครบกำหนดทุกรายโปรดติดต่อสาขาเพื่อแสดงความประสงค์ต่อโครงการทั้งจำนวนหรือบางส่วน หรือไม่ประสงค์ต่อโครงการโดยให้ดำเนินการตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด หากไม่ประสงค์ไม่แสดงความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง จะถือว่าลูกค้าประสงค์ฝากต่อโครงการใหม่และยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์โครงการใหม่ทุกประการ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหกห้า ต่อปีแบ่งเป็น สาม ช่วงดังต่อไปนี้ ช่วงที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ถึง สิบห้า เมษายน สองห้าหกแปด หกเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดสาม ต่อปี ช่วงที่สอง สิบหก เมษายน สองห้าหกเก้า ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดสามห้า ต่อปี ตั้งแต่ สิบหก ช่วงที่สาม ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเก้า ถึง สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเก้า ร้อยละ สองจุดหนึ่งห้า ต่อปี เปิดรับฝากนะครับ เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด หรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก ระยะเวลาโครงการ สิบ เดือน ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเก้า เท่านั้นนะครับ การรับดอกเบี้ย รับดอกเบี้ยแบบรายเดือน โดยทบเป็นต้นเงินเข้าบัญชีโครงการทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน ถอนดอกเบี้ยได้วันที่ สิบหก เป็นต้นไปนะครับ จ่ายดอกเบี้ยงวดแรกวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด จ่ายดอกเบี้ยงวดสุดท้ายวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเก้า ถอนดอกเบี้ยได้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเก้า บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก การครบกำหนด ครบกำหนดวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเก้า ถอนเงินฝากได้ตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเก้า นะครับ เงื่อนไขอื่นๆถอนต้นเงินบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคาร จะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอัตราร้อยละหนึ่งของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาทยกเว้นกรณีผู้ฝากเสียชีวิตดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นระหว่างโครงการเงินฝากทองนพคุณสิบเดือน สามารถถอนได้ธนาคารจะยกเว้นค่าธรรมเนียมร้อยละหนึ่งของต้นเงินที่ถอนขั้นต่ำห้าร้อยบาทให้เฉพาะการถอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ระหว่างโครงการเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเงินฝากถอนต่างสำนักงาน ให้นะครับโดยธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการถอนเงินต่างสำนักงานตามประกาศอัตราค่าบริการและค่าธรรมเนียมด้านเงินฝาก และการโอนเงินนะครับหลังสิ้นสุดโครงการธนาคารจะโอนฝากไปต่อโครงการใหม่หากมีนะครับแต่หากไม่มีโครงการใหม่ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามประเภทของลูกค้าและตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณขณะนั้นนั่นเองนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากทองนพคุณให้อัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นแบบ step up สูงสุดที่ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันช่วงที่หนึ่งเงินต้น ห้าหมื่น ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามร้อยสิบแปดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ช่วงที่สองดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วันดอกเบี้ยรับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทยี่สิบเก้าสตางค์ช่วงที่สามอัตราดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน ยี่สิบเก้า วันดอกเบี้ยให้รับนะครับ แปดสิบห้าบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทสี่สิบแปดสตางค์โดยประมาณนะครับ สรุปเงินต้น ห้าหมื่น บาทบวกดอกเบี้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์เป็น ห้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเงินฝากทองนพคุณนะครับทองนพคุณจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะมาได้ใหม่ใน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะในแต่ละวีคมานะครับ จำนวนเงินเท่าไหร่ที่เราจะมาคำนวณกันนั้นก็ติดตามฝากรับชมด้วยฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ